love much for us good morning good morning นวลเลียมทำอะไรกันดีคะวันนี้ตอนเช้าเราก็จะทำไข่ไข่ไขดาว เบคอนแล้วก็อาจจะใสกรอกด้วยหรือเปล่าแล้วยายกำลังทอดบีฟอยู่ ใช้ยายใช้แก๊สทำไมทำเนื้อทอด อันนี้นะมันทำมันทำไข่ดาวได้ก็ไข่เจียวหรือว่าเป็นแบบอะไรพวกเนี้ย<ม>ออลเลเดดอะไรพวกนี้นะคะ What are you guys doing? I, I, I sprayed the You trying to hit the caterpillars? Yeah. Did you get them? มือมกินแต่เช้าเลยลูกโอ้ไม่ต้องไปหามาหรอกดึ๊บดึ๊บด,บดบเต็ไมไปหมดเลยตัวนู้นด้านหลังเรานี่จะเป็นของเล่นนะคะเครื่องเล่นนะคะอันนี้เราจะเตรียมทำไข่เจ้าวกันนะคะ Perfect. Oh. Ah, these little things work pretty good. Perfect. little scrambled eggs. Beep, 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 ไปแม่น้ำเย็นโนอาเซย์เบาาฮัลโหลฮัลโหลโนอาจะได้อยู่ไหนนะตรงนี้ แดดออกแล้วนา This is a little much for us ไปไหนกันเนอะ Noa e r e done. ไปเร็วไปเร็วไปเร้วไปเร็วรถชื่อกูเขาจะหวานมากรถไฟกำลังมารถไฟกำลังมาน้องเลียมชูชู ข้าวยังไม่เสร็จกินเค้กกันก่อนนะคะคเค้กเค้กวาะ ยำมุนเส้นหมูยอลูกชิ้นหมูสับนะคะ It. Yeah. Pass it. Pass it. Favorite burst you yeah. have. Oh, right there. Yep. You, okay, so let's do. And I want to stop Okay, we'll do two.